หูฟัง True Wireless ในท้องตลาดนั้นมีมากมายคุณผู้ชมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม แต่วันนี้นรุเนี่ยคัดพิเศษมากับแคมเปญพิเศษของ Lazada เขา Keep Follow Your Beat จังหวะที่ใช่สไตล์ที่ชอบ วันนี้ทุกคนจะได้รู้จักกับหูฟังยี่ห้อใหม่ๆนะคะ ในราคาที่ดีมากๆ และนรุเนี่ยก็ลองทดสอบฟังมาแล้วด้วยนี่แอบให้ดูนิดนึงนะคะ มาดูดีกว่าว่าเขาเจ๋งขนาดไหน อย่าลืมไปตามไปซื้อกันด้วย วันนี้จะมารีวิวให้ฟังถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา คือแคมเปญนี้นะคะคุณผู้ชมมันจะเป็นแคมเปญที่เกี่ยวกับพวกหูฟังที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศที่ชาวไทยของเราเนี่ยอาจจะไม่รู้จัก หรือบางคนอาจจะรู้จักแล้ว อย่าง HiFuture นี่อาจจะคุ้นๆหน่อยเพราะนดุดเนี่ยเคยรีวิวเอาไว้แล้วในช่องนดุดใช่ไหมก็จะคุ้นๆตากัน แต่ยี่ห้ออื่นๆ นี่คุณผู้ชมยี่ห้อนี้เลย TaoTronics เคยได้ยินหรือเปล่า ไม่เคยนะคะหรือเป็นยี่ห้อนี้ SoundPEATS คุณผู้ชม SoundPEATS นะก็คือ SoundPEATS นั่นแหละ แล้วก็ยังมีอุปกรณ์ที่เจ๋งอย่างเช่นการเปลี่ยนหูฟังคุณผู้ชมจากหูฟังมีสายให้กลายเป็นหูฟังแบบคล้องคอบลูทูธก็มี โอ้นี่เจ๋งมาก วันนี้เรามาดูกันทีละตัวดีกว่าเนาะ เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะ เจ้า SoundPEATS รุ่นนี้เนี่ยชื่อรุ่นว่า True Free เขาบอกเลยว่าเป็นหูฟังแบบ Sound for Urban Sports ก็คือหูฟังเหมาะกับคนที่ออกกำลังกายในเมืองว่ากันง่ายๆนะคะตัวนี้ โดยหูฟังตัวนี้นะคุณผู้ชมเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยของแบรนด์นี้กันน้ำกันเหงื่อได้ในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นี่ปกติจะเป็น ไอ พี เอ็กซ์ สี่ กันเนาะหูฟังตัวนี้นะคะคุณผู้ชมยังสามารถใส่กระโดดวิ่งตีลังกาได้ไม่หลุดนี่เขาว่าอย่างนี้เลยเคสมีความสวยงามตามแบบฉบับของเขาเองนะคะตัว SoundPEATS ของเราด้านหลังเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี Type C นะคุณผู้ชมสามารถที่จะเล่นได้เนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยคือ สี่ ชั่วโมง ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง รวมชาร์จกับตัวเคสจะใช้ได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมีไมโครโฟนในตัว แล้วก็มี Super Power Bass พูดง่ายๆก็คือเป็นหูฟังที่เน้นเบสนั่นเองคุณผู้ชมนะแล้วก็ตัวการใส่ที่เขาเคลมเอาไว้ว่าเขาเนี่ยจะใส่แล้วไม่หลุดมาดูกันว่าเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่านะคือจริงๆนั่นดูดลองมาแล้วแหละแต่มาลองให้ผู้ชมได้ดูก่อนอ่าใส่แล้วเนี่ย ยังไงก็ไม่หลุดคุณผู้ชมนะ หัวพังหมดเอาเป็นว่าใส่แล้วดีมากนะคะแล้วก็ตัวการเข้าไปเนี่ยก็ไม่ถึงขนาดลึกมากแต่ว่าอุดเสียงค่อนข้างแน่นมากดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยใช้ตัวนี้ปุ๊บเวลาคนพูดอะไรข้างนอกอาจจะได้ยินน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่ามันกระชับไปที่รูหูค่อนข้างมากเลยทีเดียวคุณผู้ชมตัวนี้ให้เสียงเป็นอย่างไรให้เสียงแบบว่าเน้นเบสจริงๆก็คือสังเกตหลายครั้งแล้วว่าหูฟัง True Wireless ที่มีลักษณะของตัวเครื่องที่มันดูอ้วนๆแบบนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างให้เสียงเบสที่ค่อนข้างจะหนาหน่อยนะคือด้วยด้วยตัวของมันเนี่ยเอาตรงๆนะมันหน้าตาคล้ายๆกับเจ้าตัวพวกเสี่ยวมี่ AirDots พวก Omthing อะไรแบบเนี้ยหน้าตาจะคล้ายๆคือไม่ใช่หน้าตามันไม่เหมือนกันทีเดียวหรอกคุณผู้ชมแต่ว่าเอางี้ character เสียงเขาจะคล้ายๆกันก็แล้วกันก็คือเน้นในเรื่องของเบสนั่นเองนะใครที่ชอบเบสหน่อยเนี่ยตัวนี้เนี่ยถ้าใส่กันคือเจ้า Omthing เนี่ยใส่เข้าไปก็คือทะลุไปถึงหูเลยคุณผู้ชมอันนั้นก็อยู่ที่คนชอบอันนี้เนี่ยจะเข้าไปไม่ถึงขนาดลึกมากเท่าไหร่แต่ว่าเสียงเขาให้เสียงที่นุ่มลึกดีใช้ได้เลยทีเดียวส่วนตัวราคาเนี่ยคุณผู้ชมเขาบอกว่าเริ่มต้นเนี่ย หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยห้า บาท ในแคมเปญนี้เนี่ยจะลดเหลือแค่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม บาทเท่านั้น แล้วเขาบอกว่า ยี่สิบ ออเดอร์แรกจะรับหูฟังเพิ่มเลยนะ เป็นรุ่น คิว สิบสอง เพิ่มอีก แล้วก็ยังมี flash sale อีกคุณผู้ชม วันที่ สิบห้า ตุลาจาก เจ็ดร้อยสามสิบสาม บาทเนี่ยเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นอ่าแล้วยังมี voucher ลดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แบรนด์นี้เนี่ยค่อนข้างจะโด่งดังมากนะคุณผู้ชมในยุโรปงั้นใครที่อยากจะได้หูฟังที่มีแบบว่า character นะแนวเสียงแบบดูมาตรฐานยุโรปนิดนึงเนี่ยดูก็แนะนำว่าเจ้า SoundPEATS ตัวนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้เสียงนุ่มละมุนมากๆนะดูชอบนะตัวเนี้ยเน้นหน่อยเน้นเบสมันหน่อยชาวร็อกนี่มันมันเลยนะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือตัวแรกเนาะผ่านไป มาถึงตัวต่อมานะคะ ยี่ห้อนี้คือ TaoTronics นะคะ รุ่นของเขาก็คือ Sound Liberty ห้าสิบสาม นั่นเองนะคะสำหรับหูฟังตัวนี้จะเป็น Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะคุณผู้ชม แล้วก็มีระบบ noise cancelling ด้วย ตัวนี้เนี่ยจะมีราคาสูงที่สุดในวันนี้ที่เราพูดมาเลย แต่ว่าคุณภาพนี่ระดับเทพเลยนะคุณผู้ชม ลำโพงได้มี หก มิลลิเมตร มีการตัดเสียงรบกวนด้วย noise cancelling มีไมโครโฟนนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะสามารถใช้งานได้ทั้งหมดคือ สี่สิบ ชั่วโมง ชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งเนี่ยจะใช้ได้ ห้า ชั่วโมง ใช้เวลาชาร์จ หนึ่ง ครั้งที่ สองจุดห้า ชั่วโมง ลดราคาพิเศษคุณผู้ชมจาก สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยเหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม บาทเท่านั้น และมี flash sale เฉพาะวันที่ สิบห้า ตุลาเท่านั้นเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง คราวนี้ character เสียงเป็นอย่างไร ทุกคนก็คงอยากจะรู้ว่า เอ๊ะเราลงทุน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท character เสียงเป็นอย่างไรบ้าง ตัวนี้กล้าพูดเลยว่าเสียงดีมาก มันนุ่มละมุนแล้วก็ไม่แหลมไม่บาดหูเกินไป แต่ก็จะมีจุดพิจารณานิดหน่อยว่าตัวของ volume หรือว่าตัวเสียงของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดังมากสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดเบาเช่นกันณดุจเนี่ยได้ฟังหูฟัง True Wireless ที่เสียงดีๆแบบเนี้ยแต่เบามาหลายยี่ห้อมาก แต่ตัวนี้ถามว่าเบาขนาดนั้นไหม ไม่ แต่ถามว่าดังแบบหูแตกไหม อันนี้ก็ไม่อีกเช่นกัน มันดังอยู่ในระดับแบบว่าพอดีพอดีคุณผู้ชม ก็คือดังโอเคใช้ได้อยู่ อยู่ข้างถนนก็ยังพอได้ยินกลางๆนะ ได้อยู่เหมือนกัน อยู่บนรถก็สู้ได้ในระดับที่น่าพอใจนะคุณผู้ชม ที่มันเจ๋งก็คือว่า character เสียงของตัวนี้เนี่ย คือเขาเรียกว่า sound stage คุณผู้ชมนะ แล้วก็พวกเวลาเราฟังเครื่องดนตรีอะไรต่างๆเนี่ย มันออกมา ถือว่าทำได้ดีกว่าที่คิดมาก ด้วยราคาเต็มของเขาเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ดังนั้นเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยมันจะประมาณ สองพัน บาท ตีกันง่ายๆนะคะ แต่เขาลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เฉพาะวันที่สิบ คือเสียงมันมันดีกว่าที่คิด แล้วก็ตัวก้านของเขาเนี่ยคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยเวลาใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าเป็นตัวนี้ใส่ปุ๊บได้ยินเสียงข้างนอกไหมไม่ได้ยิน ตัวไหนแน่นกว่ากันตัวของ SoundPEATS จะค่อนข้างเข้าไปลึกกว่า ตัวเนี้ยหูฟังมันเข้าไปไม่ค่อยลึกมากนะคะ ไม่ค่อยลึกสักเท่าไหร่ แต่ว่าเสียงที่ให้ออกมาเนี่ยมันก็ยังได้ยินเสียงที่มีรายละเอียดที่ดีมากๆเช่นกัน ดังนั้น อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราลองเล่น TaoTronics เลย ถามว่าชอบเสียงไหมชอบชอบมากเลย เสียงดีมาก แต่ว่า volume เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดังมากสักเท่าไหร่ ตรงนี้ใครที่ชอบฟังเพลงแนวสบายๆ ใส่ก่อนนอน หรือว่าอะไรแบบนี้เนี่ยนดุคิดว่าตัวนี้น่าจะเหมาะกับการใช้ฟังเพลงแนวๆนั้นเลย เพราะมันสบายหูมาก มันไม่เข้าลึก แล้วก็เสียงมันก็กำลังโอเคมากๆด้วยนะคุณผู้ชม ตัวนี้ไมโครโฟนดีกว่าที่คิดไว้ คือปกติแบรนด์เนี้ยเขาจะทำตลาดในยุโรปคุณผู้ชม แต่ก็จะมีพวกหูฟังที่เป็นพวกแบบเสี่ยวมีพวกอะไรที่ออกมาเยอะๆเนี่ยพวกนั้นน่ะ อันนั้นเนี่ยไมโครโฟนไม่ค่อยดี แต่อันนี้ไมโครโฟนดีกว่านะ แต่เราก็ต้องจ่ายแพงกว่าเล็กน้อย ก็ลองเก็บไว้เป็นตัวเลือกกันแล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับตัวของ TaoTronics นะคุณผู้ชมรุ่น Sound Liberty ห้าสิบสาม นะคะ ตัวนี้กล่องสวยงามเลยทีเดียว นอกจากนั้นนะคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใช้รวมกันนะกับตัวของที่ชาร์จในเคสของเราเนี่ยใช้ได้ถึง สี่สิบ ชั่วโมง เรียกว่าบินกันตั้งแต่อเมริกานะจากกรุงเทพเราเนี่ยถึงอเมริกา แล้วจากอเมริกากลับมายังไม่หมดเลย ก็ถือว่าเป็นหูฟังที่ราคาดีแล้วก็สเปคค่อนข้างดีมากนะ ต่อมามาถึง HiFuture บ้างนะคะคุณผู้ชม HiFuture เนี่ยทุกคนคุ้นเคยเป็นอย่างดีเพราะนดุดเนี่ยรีวิวกันบ่อยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้สเปคเป็นยังไงบ้างมาดูกันก่อนเริ่มจากสีสันก่อนคุณผู้ชมสีสันตัวนี้สวยงามมาก วันนี้นดุดมีสีเขียวมาโชว์ให้คุณผู้ชมได้ดูกัน ตัวนี้เนี่ยจะมีน้ำหนักเบานะคุณผู้ชมกว่าตัวอื่น สีสันน่ารักพาสเทลสวยงามมากๆ แล้วก็ตัวนี้จะเล่นได้ครั้งหนึ่งเนี่ยสี่ชั่วโมงนะครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง รวมการชาร์จในเคสแล้วจะใช้ได้ทั้งหมด ยี่สิบ ชั่วโมงนะคะมี built-in microphone เหมาะกับคนดูหนังฟังเพลงทำงาน แล้วก็สามารถที่จะกันเหงื่อได้ในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า เช่นกันนะคุณผู้ชม แล้วรุ่นนี้ก็ส่งฟรีนะคุณผู้ชม ปกติเนี่ยเขาบอกราคาเป็นพันเลย HiFuture นี่เป็นพันอยู่แล้วนะคะ ลดเหลือ ห้าร้อยสามสิบเก้า บาท แต่ว่ามี flash sale ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมเหลือแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ซึ่ง HiFuture สามร้อยเก้าสิบเก้า นี่นดุดไม่เคยรีวิวมาก่อนนะ เคยรีวิวมาก่อนก็แพงกว่านี้มากๆ เสียงเป็นอย่างไร HiFuture เนี่ยตัวนี้น้ำหนักเบาแบบเบาหวิวเลยคุณผู้ชม ถ้าเทียบกับหูฟัง True Wireless ตัวอื่นๆ ตัวนี้เบาที่สุดแล้วนะคะ การใส่ก็ดูน่ารักดี พอใส่ปุ๊บ โอ้ดูดิสีเขียวน่ารักเห็นไหมพาสเทลน้ำหนักเบาเบากว่าพวก สอง ตัวนี้ค่อนข้างมาก ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากได้หูฟังที่เบาเหมือนไม่ได้ใส่ HiFuture ตัวนี้มันเบามาก รุ่นเขาคือ Flybuds ชื่อ Fly บินบินเบาๆนะเบามากนะคะกันเหงื่อได้ใส่ออกกำลังกายได้ แต่ถ้าเกิดอยากใส่ออกกำลังกายให้ลึกหน่อยเนี่ยนดุดแนะนำว่าก็จะมีรุ่นที่ต้องเข้าลึกนิดนึง ถ้าเกิดว่ารุ่นนี้มันแบบเข้ากลางๆแบบนี้เนี่ยเวลาใส่มันไม่หลุดหรอกคุณผู้ชม แต่ว่าเสียงมันอาจจะตึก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 นิดนึงเวลาเราวิ่งอะไรแบบนี้ออกกำลังกายดังนั้นก็เลือกให้เหมาะสม แต่ว่าถ้าอยากได้ความเบาไอเนี่ยมันเบาสุดแล้วคุณผู้ชมเบาหวิวเลยนะก็อยากให้มาลองจริงๆมากๆว่ามันมันเบามากๆเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม อ่ะ อย่าลืมไปซื้อกันตัวนี้เหลือแค่ ห้าร้อยสามสิบเก้า บาท ถ้าคุณซื้อทัน flash sale นะ เหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้า ตัวนี้มีไมโครโฟนในตัวเหมือนเดิมนะจ๊ะ คุยโทรศัพท์ได้นะ เสียงไมโครโฟนก็จะเป็นรองกลุ่มที่แพงกว่าอยู่แล้ว อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะ มาถึงตัวที่ดูเนี่ยอยากจะแนะนำพิเศษเลยเพราะมันอย่างเท่คุณผู้ชม เขาชื่อว่า TRN วี เก้าสิบ เท่ยังไง หูฟังตัวนี้ถูกวางอยู่ข้างหน้าสักพักหนึ่งแล้ว คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นมันวางแถวๆนี้ <laughs> ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ตัวนี้เนี่ยหน้าตาเนี่ยกินขาดเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่า stylish and fashionable design earphone ก็คือ earphone ที่แฟชั่นและมีสไตล์นั่นเองคืออย่างสวยเท่มาก ตัวนี้เนี่ยความเจ๋งของเขาก็คือว่ามันเป็นหูฟังที่เป็นแบบมีสายคุณผู้ชม นี่คือสายที่เขาแถมมาให้ในกล่อง แล้วเวลาฟังหูฟังที่มีสายเนี่ยบางคนบอกโอ้พี่มาขายหูฟังมีสายแปลกจัง ตัวนี้เมื่อคุณเสียบสายลงไปแล้วคุณเสียบเข้าตัวโทรศัพท์ของคุณนดุดบอกเลยว่าเสียงนี่มันนิรันดร์มาก เสียงแบบกริบเลยคุณผู้ชม เสียงดีอ่ะแบบดีดีอ่ะใช้คำนี้ได้เลยคุณผู้ชม คือณดุจเนี่ยมีความเชื่อเสมอว่าหูฟังที่มีสายเนี่ยจะค่อนข้างให้เสียงที่ดีกว่า True Wireless นะคะค่อนข้างจะเชื่อใจอย่างนั้น หน้าตาของเขาเนี่ยเท่มากคุณผู้ชมคล้ายๆเขาเรียกว่า in ear monitor รู้จักไหมที่นักร้องเขาใส่กันอ่ะเออเท่ๆเลยคุณผู้ชมนี่นดุจใส่เข้าไปละ เท่ๆเลยคุณผู้ชม คราวนี้เนี่ยนดุจจะบอกว่าไอตัว สายของเขาเนี่ยนะโอ้โหคนเก็บก็เก็บซะดีเชียนะเดี๋ยวดูลองฟังดูฟังจากตัวที่มีเสียงระดับไฮไฟนะคะก็คือ vivo ของนดุจนั่นเอง ตัวนี้มีเสียงระดับไฮไฟนะ คือหูฟังตัวนี้เนี่ยถ้าจะให้นดุจบอกว่าเสียงมันเป็นแนวไหนเนี่ยน่าจะเป็นแนวเคลียร์ใสแต่ว่ามีเบสมาให้วิ่งวิ่งนะคะแล้วใครที่ชอบฟังเพลงแนวที่มันดูแล้วเป็น folk song country หรือว่าเป็นพวก country rock หรือเพลงพวก alternative ใหม่ๆ ที่อาจจะไม่ถึงขนาดร็อกมากเท่าไหร่เนี่ย alternative มันก็ให้เสียงที่ดีมาก อันนี้ character เสียงจะประมาณนี้เลยคุณผู้ชมสำหรับรุ่นนี้ราคานะคุณผู้ชมปกติเนี่ยเขาบอกว่า สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาท ลดเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาทเท่านั้น แล้วถ้าเกิดว่าคุณซื้อใน flash sale ที่ สิบห้าเนี่ยจะเหลือแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โอ้โห นี่คือราคาดีมาก พี่ครับวันนี้พี่มาโฆษณาหูฟัง True Wireless ไม่ใช่เหรอแต่แดนใช่จ้ะแต่ว่าดูเนี่ยมีสิ่งนี้คุณผู้ชม นี่เลยคุณผู้ชม สิ่งนี้เขาเรียกว่า TRN บี ที สาม เอส อ่ะบางคนถามว่าอะไรเนี่ยพี่มันคืออะไร ตัวนี้คือการเปลี่ยนหูฟังของตัวเนี้ยนะคะ ให้กลายเป็นหูฟังแบบบลูทูธจำตอนที่นดุดเสียบสายเข้าไปได้ไหมเมื่อกี้นดุดถอดมาให้ดูหนึ่งตรึงอ่ะถอดปุ๊บนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบคล้องคอและมีสัญญาณบลูทูธเนี่ยอยู่ในตัวมันนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะ เข้ามาเสียบแทนนี่เลยคุณผู้ชม เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นหูฟังบลูทูธแล้วเราก็ฟังได้ อันนี้เนี่ยจะเป็น accessory เสริมนะคะ ก็ลองไปค้นกันดูแล้วกันสำหรับตัวของ TRN บี ที สาม เอส นอกจากนั้นตัวนี้ยังรองรับตัวของ aptX ด้วย aptX คืออะไรเอ่อ ซี พี ยู ของมือถือที่เป็น Snapdragon เนี่ยจะมี aptX อยู่ ก็คือเอาง่ายๆ มันจะเสียงดีกว่าพวกที่ไม่มีแล้วกันนะ ดังนั้นใครที่ใช้มือถือที่เป็น Snapdragon และมี aptX รองรับ ก็จะสามารถฟังเจ้าหูฟังตัวเนี้ยแบบเวอร์ชั่น Bluetooth แล้วเสียงเพราะกว่าปกตินั่นเองนะคุณผู้ชม อ่า โดยหูฟังทั้งหมด สี่ ตัวนี้จะอยู่ในแคมเปญสำคัญของ Lazada นะคุณผู้ชมก็คือ Keep Follow Your Beat จังหวะที่ใช่ สไตล์ที่ชอบนั่นเองนะคะของ Lazada โดยทั้งหมด สี่ ตัวนี้เนี่ย นอกจากพวกนี้แล้วเนี่ยนะคะ ตัวของ TaoTronics เนี่ยลดสูงสุดเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ Voucher สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ และส่งฟรีทั้ง สโตร์ ด้วย ส่วนตัว TRN นะคุณผู้ชมจะลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ Voucher สิบห้าเปอร์เซ็นต์ SoundPEATS ของเรานะคุณผู้ชมจะมี Voucher สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คนที่สั่ง ยี่สิบ ออเดอร์แรกเนี่ยจะได้รับหูฟัง True Wireless คิว สิบสอง นะคะ แล้วก็ HiFuture เนี่ยลดสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน Voucher สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และส่งฟรีทั้ง สโตร์ เช่นกัน โดยแคมเปญนี้จะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้น ใครได้ราคาพิเศษแบบนี้เนี่ยก็ลองดูก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชม ก็นดุลลองลองเล่นดูเนี่ยก็ถือว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นหูฟังหน้าใหม่ที่นดุลไม่เคยรีวิว แต่ว่าคุณภาพค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม ก็ลองซื้อไปลองเล่นกันดูเนาะสำหรับราคาประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ไม่ยากเท่าไหร่ ติดตามแคมเปญดีๆแบบนี้ได้ทางแอปพลิเคชัน Lazada นะคะ ถ้าเกิดว่าวันหน้านุมีอะไรเจ๋งๆมาเนี่ยจะมาแนะนำคุณผู้ชมอีกเนี่ยก็ลองดูกันแล้วกัน แม้ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสปอนเซอร์รีวิวจากทาง Lazada ก็ตามนะคะ แต่ว่าบอกได้เลยว่าทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยก็ได้รีวิวข้อดีข้อเสียแล้วก็ character เสียงหมดแล้ว ยังไงก็ลองเปิดใจนะคะ ดูแบรนด์ใหม่ๆ TaoTronics นะคะ SoundPEATS HiFuture แล้วก็ตัวของ TRN ดูว่าจะถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่า ถ้าใครซื้อมาแล้วก็ลองบอกนะดูหน่อยกันละกันว่าถูกใจตรงไหนอะไรยังไงบ้าง คนที่เข้ามาดูก็จะได้มีข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ วันนี้นดุดแนะนำทั้งหมด สี่ แบรนด์ให้รู้จักอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนได้เลือกซื้อหูฟังที่ถูกใจคุณผู้ชมได้มากที่สุดกันแล้วกัน เจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย